ประวัติพระครูนครธรรมโฆสิต หรือหลวงปู่นิล อิสริโก วัดครบุรี จังหวัดนครราชสีมา จากกรณีทหารหนุ่มจากครบุรี นครราชสีมา ร่วมสมรภูมิสู้กับเขมร และได้พบปาฏิหาริย์จากวัตถุมงคลของพระเกจิดัง หลวงปู่นิล อิสริโก วัดครบุรี ทำให้รอดจากระเบิด จึงขอเล่าถึงประวัติพระเกจิอาจารย์ที่ถูกขนานนามว่า วิชาอาคมของท่านไม่ย่อหย่อนกับหลวงพ่อคูณ ปริสุทธโธ แห่งวัดบ้านไร่ พระครูนครธรรมโฆสิต หรือหลวงปู่นิล อิสริโก นามเดิม นิล แหวนครบุรี เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งอำเภอครบุรี จังหวัดนครราชสีมา ท่านเกิดเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2445 และได้อุปสมบทเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม พ.ศ. 2465 ณ พัทธสีมาวัดนกออก หลังจากอุปสมบท หลวงปู่นิลได้มุ่งมั่นศึกษาพระปริยัติธรรม และวิปัสสนากรรมฐานอย่างเคร่งครัด ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังอย่างยิ่งจากการเป็นพระหมอยา โดยได้ร่ำเรียนวิชาสมุนไพรและคาถาอาคมจากครูบาอาจารย์หลายท่าน แล้วนำความรู้มาช่วยเหลือรักษาชาวบ้านที่เจ็บไข้ได้ป่วย ในยุคที่การแพทย์แผนปัจจุบันยังเข้าไม่ถึง จนวัดครบุรีกลายเป็นที่พึ่งหลักที่เนืองแน่นไปด้วยผู้คน และท่านได้นำรายได้ทั้งหมดมาพัฒนาวัดจนเจริญรุ่งเรือง กิตติคุณของท่านทำให้ได้รับการขนานนามว่าเป็นเทพเจ้าแห่งเมืองโคราชตอนใต้ เคียงคู่กับหลวงพ่อคูณ ปริสุทธโธ แห่งวัดบ้านไร่ ที่ได้รับสมญานามว่าเทพเจ้าแห่งเมืองโคราชตอนเหนือ วัตถุมงคลของหลวงปู่นิลเป็นที่เลื่องลือด้านเมตตามหานิยม และแคล้วคลาดคุ้มครอง ป้องกันภัย จนเป็นที่แสวงหาของลูกศิษย์ลูกหาอย่างมาก หลวงปู่นิลมรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พ.ศ. 2537 สิริอายุได้ 92 ปี 72 พรรษา หลังจากท่านมรณภาพ สรีระสังขารของท่านได้ถูกเก็บรักษาไว้เป็นเวลา 8 ปี ก่อนจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 100 ปีของท่าน เป็นที่น่าอัศจรรย์ว่าสรีระของท่านไม่เน่าเปื่อยและแข็งดังหิน แสดงถึงบารมีและคุณธรรมที่ท่านได้บำเพ็ญมาตลอดชีวิต